สวัสดีครับ สวัสดีครับธงชัย ชาแนลครับฝนตกปล่อยๆนะครับมื้อนี้ฝนตกปล่อยๆสิไปหานะครับสิไปหาหน่อโจดนะครับ หน่อโจดนะครับ มา ต้มครับมาต้มกินกับตำบักหุ่งครับมาไปเบิ้ง นี่ครับ ต้นโจดครับ เนี่ย โจดนะครับ ต้นโจดนะครับ นี่ผมตั้งคู่ไว้แล้วครับ ผมพอแล้ว นะครับ หน่อใหญ่ขนาดนี้นะครับหน่อโจด ไม่ธรรมดาเลยครับ นี่ครับ ครับ อันนี้คือหน่อโจดนะครับ มาดูกันเลยนะครับนี่ นี่คือหน่อโจดนะครับ นี่ต้นมันครับ นี่คือกิ่งโจดนะครับ นะครับ นี่คือหน่อโจดนะครับ แถวนี้อาจจะมี หลายครับช่วงนี้ นะฝนนะครับ ฝนกับลิ่นๆโอ้ ครับมีมีมีฝุ่นหน่อหนึ่งครับ หลายอยู่ครับแถวนี้ ครับมาเบิ่งกัน ครับหักไปต้มครับ หักไปต้มต้มจริงก็ตำหุ่ง แซ่บอยู่เด้ครับ นี่ครับ ทำนอหนึ่ง เห็นปะ ครับนี่นี่นี่ ยังละงางนี่ครับ นี่ครับนอหนึ่งนะครับ หักปะ ครับ ก็จะประมาณนี้ครับนอโจดครับ ครับได้สองนอ ครับเอาจักสิบนอกับพ่อครับ สิบนอนี่ครับกอโจดนะครับกอโจด จะประมาณนี้ครับจะบ่ อันนี้แต่ว่านอหังโอ้แซ่บครับ นอโจดนี่แกงกระแซบเปื้อโจดกระแซบครับแกงเปื้อโจด นะครับ มาติดตามกันเลยครับสิไป ทางใดต่อนะครับ เรื่องฝนกระลิ่นนะครับ ฝนกระลิ่น นี่ปะครับเนาะ โอ้ยสูงแล้ว นะครับตรงนี้สูงแล้วครับอยู่น้ำขางเคียงหัวครับ ขางเคียงหัวเคียงห้าวเลยครับ นี่สูงแล้ว สูงแล้วก็หักเนี่ยครับมาเบิ้ง นะครับนี่นี่นี่ นี่สูงแล้วว่าบ่เอาครับ เอาซุ่มตำตำนะครับ เดี๋ยวมาเบิ้งกันเลยครับ สองนอครับนะครับสองนอ ครับฮะ หาอยู่น้ำขางหัวขางห้าวเนี่ยครับ ครับ นอโจดนะครับ เดี๋ยวบูเข้าไปในป่าจังหน่อยนี่บ่ครับ บูไปในป่า ครับ นี่ก็ กอโจดนะครับเนี่ย เอาจัก หา หานอสิบนอกับพ่อกินครับ นอโจด นี่ ตรงนี้ก็จะมีอยู่สองนอนะครับเมื่อกี้เห็น แวบแบบ เห็นแวบแบบอยู่ซื่อนี่ครับขึ้นสูงจังหน่อยใส่นอ ครับ นี่คือนอโจดครับ บรรยากาศการเก็บต้นนอโจด นอโจด เออ ใช่ละ อยู่เลิกโพดครับเลิกโพด เอาบ่ได้ผมมีเดี๋ยวไปเบิ่งป่าไหมครับเดี๋ยวว่าเรื่องเบิ่งมาไปไปครับ นะครับมาเบิ่งกันครับป่านี่สิเป็นยังไง นะครับสิมีพ่อให้เก็บบ่ครับ นี่ครับต้นโจดจะเป็นต้นน้อยๆสิครับ หน่อโจด ติดตามมานี่เป็นหน่อใหม่นะครับนี่คือหน่อใหม่ก็ไผ่ แต่ ที่เล็กๆนั่นสิคือหน่อโจดครับ หน่อโจดนะครับ หาหน่อโจดอย่างเดียวครับ ครับมาหาไปเรื่อยๆครับ นี่ครับขันมี่ขันมี่กี่ดีสิครับนี่นี่นี่ครับพี่น้อง นะครับขันมี่ก็จะเป็นแบบนี้ หน่อโจดนะครับ ไม่ใหญ่หรอกครับ หน่อหน่อยๆแต่ว่า สุดยอดของความอร่อยครับ ขาดซะเนาะเกือบ ครับหน่อหนึ่งนะครับ แท่งขึ้นมาสิ ครับ อืม เย้ ครับนี่ครับ หน่อหนึ่งเออ เกิดดีครับ เออ ครับนี่ครับหน่อหนึ่ง ปั๊บ มานี่ บ่ใหญ่ครับ หน่อไม่ใหญ่ แต่ เล้าใจครับ หน่อไม่ใหญ่แต่เล้าใจ ครับบูขึ้นหาสิแล้วครับ บูขึ้นหาหน่อโจด ครับนี่ ครับพี่พี่พี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เมื่อเงาครับครับโจด อึ๊บ ครับ เพีย เบื้องขันมันสูงครับพี่น้อง ขันมันสูงพี่ มันสูงเขาก็ครับ ครับ กินได้อยู่ครับ ครับ โจดครับเพีย เอ้ยพี่ครับเพียเพียเพียเนาะ นี่ครับผม นะครับหักโปะหักโปะ ครับ ครับ โอ้หลายครับก้อนนี่ คือนอโจดครับอึ๊บ อึ๊บ สุดยอดครับผมสุดยอด สุดยอดสุดยอดป่านี้พี่ครับ กิเรกระดาอยู่ครับ สำนีกับพ่อ พ่อกินแล้วครับพี่น้อง ครับอึ๊บ ครับแค่นี้ก็พอกินแล้ว กินกับ ตำมะละกอ ครับนี่ครับ เบิ้งนะครับนอโจดครับนี่ครับ นอโจด อึ๊บเอ่อ ครับ นอโจดนะครับ อึ๊บ อึ๊บ ครับผมยาวมากครับ ครับยาวมาก หน่อโจด มีบ่ครับมาเบิ่งก่อน เบิ่งกันครับทางนี้ ครับ พอมีให้เก็บอยู่ครับ เก็บ อ่านี่น้อยๆ พอปีลี ครับพอปีลี อึบ หน่อยโพดครับแล้วงัน งันก็หน่อยโพดโอ้สุดยอดครับ ไปอีกจัก หน่อยก็ พอแล้วครับ ยังหาต่อครับช่วงฝนตก ฝนตกริน ยังหาเรื่อยๆนี่บ่ อีกจักหน่อยครับอันนี้เป็นป่า หัวไหลปลายหน้านี่แหละครับ ป่าตามหัวไหลปลายหน้า ครับจะมีต้นโจด ถ้าเป็นแต่มีเห็ดอยู่ครับพี่น้อง ว่า อันนี้คือปลงนะครับต้นปลงครับ อันนี้คือต้นปลงครับ อันนี้คือ ต้นโจดนะครับ โจด โจด สีล่ำหน่อยก็กอไผ่ครับ อันนี้คือโจด น่าจะเบิดแล้วครับพี่น้อง แป๊บหนึ่ง ครับประมาณนี้ครับพอแล้วครับกินกับตำบักหุ่งครับผม สวัสดีครับ